โอเคครับวิ่งมา จากสะพาน ก็จะออกมาที่ทะเลนะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะเป็น ชายหาดแหลมเจริญนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงนี้ก็ ลมแรงลมแรงพอสมควรนะครับ ตรงนี้ครับก็ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คลื่นก็กำลังขึ้นมานะครับ มีลมแรงมาก เขาก็จะเอาโขดหินมาวางไว้กันคลื่นนะครับ เพื่อไม่ให้มันเซาะชายฝั่งนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์เหมือนผีเสื้อสมุทรนะครับ ตรงนี้ เนี่ยมีพระฤาษี มีพระอภัย นะฮะมีพระฤาษีนะครับ มีพระอภัยมณีเป่าปีแล้วก็ ผีเสื้อสมุทรนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น ชายหาดนะครับ ตรงนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับ คลื่นจะแรงๆนะครับ โอเคครับ ลมแรงลมแรง